Topic Now วันนี้นะคะเริ่มที่ประเด็นร้อนทางการเมืองนะคะกับกรณีเรื่องของมติถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะก็ถือว่าเป็นมติครั้งประวัติศาสตร์ของ
ครับ
ค่ะ
การถอดถอนนักการเมืองและจะนำไปสู่การตัดสิทธิ์ทางการเมืองห้าปีจากกรณีทุจริตจำนำข้าวที่ปปชชี้มูลมานะคะแต่ว่านี่เป็นหนึ่งด้านก็คือเรื่องของการถอดถอนอันนี้ถึงบรรลุจุดที่เรียกว่า
ครับ
เป็นทางกฎหมายได้บัญญัติเอาไว้นะคะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของคดีอาญาอันนี้ยังไม่จบนะคะแต่ว่าในวันเดียวกันนั้นอัยการสูงสุดหลังจากที่พิจารณาข้อเท็จจริงแล้วก็พยานหลักฐานก็ได้มีมติในการสั่งฟ้องทีนี้ล่ะค่ะประเด็นเรื่องของการสั่งฟ้องก็อาจจะนำไปสู่การ
ค่ะ
ครับ
ส่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งจะมีกระบวนการในทางกฎหมายที่ต้องไปให้การกับศาลนะคะทีนี้ทางคุณยิ่งลักษณ์นั่นเองนะคะจะอยู่มาถึงขั้นให้การกับศาลด้วยตัวเองหรือไม่นะคะหรือว่ามีกระแสว่าคุณยิ่งลักษณ์จะหลบหนีออกนอกต่างประเทศหรือเปล่านะคะเรื่องนี้เองนะคะก็ได้มีการติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดนะคะเพราะว่าขั้นตอนหลังจากนี้ไปนะคะต้องมีการประสานงานกันในการนำตัวคุณยิ่งลักษณ์ส่งฟ้องศาลฎีกาซึ่งทางเลขาปปชบอกว่าตอนนี้ต้องรอให้อัยการสูงสุดร่างคำฟ้องเพื่อส่งคำฟ้องต่อศาลใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะถ้าอัยการสูงสุดร่างสำนวนเสร็จเรียบร้อยก็จะประสานงานกลับมาที่ปปช
ครับ
เพื่อให้ปปชทำหนังสือไปยังผู้ถูกฟ้องก็คือคุณยิ่งลักษณ์ให้เดินทางไปรายงานตัวต่ออัยการสูงสุดในวันที่จะส่งฟ้องคดี
ค่ะ
ครับ
ถ้าคนที่ถูกฟ้องนะคะในกรณีนี้ก็คือคุณยิ่งลักษณ์ไม่ไปรายงานตัวตามวันเวลาที่กำหนดทางอัยการสูงสุดก็ต้องประสานงานมาที่ปปชอีกครั้งในการนำตัวส่งฟ้องซึ่งปปชเองอาจจะติดต่อไปยังผู้ถูกฟ้องโดยตรงนะคะ คือกรณีก็อาจจะต้องมีการพิจารณาในส่วนนี้นะคะเพื่อให้รอบคอบรอบด้านทางกฎหมายถ้าพบว่าผู้ที่เป็นผู้ถูกฟ้องมีพฤติการหลบหนีก็จะต้องประสานงานกันกับพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการออกหมายจับต่อไปนะคะแต่ก็เชื่อนะคะซึ่งที่ผ่านมาทางคุณยิ่งลักษณ์เองก็ยืนยันนะคะบอกว่าพร้อมที่จะต่อสู้คดีในกระบวนการยุติธรรมแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าเผื่อว่าถ้ามีพฤติการหลบหนีทางกฎหมายก็บอกว่าถ้าหนีงานนี้เจอหมายจับนะคะแต่ว่าเรื่องนี้ทางคสช.เองนะคะก็พูดถึงสถานการณ์หลังการถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์นอกเหนือจากเรื่องของการเคลื่อนไหวกลุ่มต่างๆการแสดงออกซึ่งความไม่เห็นด้วย
ครับ
อันนี้ก็เป็นฝ่ายที่จะต้องดูแลความสงบแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็เป็นการ
ครับ
ติดตามสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของทางคุณยิ่งลักษณ์เหมือนกันนะคะคุณยิ่งลักษณ์นี้ไม่ได้แถลงนะคะแล้วก็ตอนนี้เองก็ยังคงเก็บตัวอยู่ที่บ้านพักยังไม่ได้มีการแจ้งคสช.ว่าจะเดินทางไปไหนหรือว่ามีกำหนดการจะทำอะไรรวมไปถึงกำหนดการเพื่อที่จะขอเดินทางออกนอกประเทศนะคะคือทางคสช.บอกว่าไม่ได้ห้ามคุณยิ่งลักษณ์เดินทางออกนอกประเทศนะคะแต่ก็
ค่ะ
ครับ
ถ้าจะไปไหนก็คงต้องมาขออนุญาตเป็นรายๆไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าจะต้องมีคดีความในขั้นตอนต่อไปนี้จะไปไหนเองก็คงจะต้องมีการพิจารณากันอย่างละเอียดถี่ถ้วนเป็นพิเศษค่ะ
อืม
ค่ะนี่ก็เป็นประเด็นใหญ่ที่เราตามติดกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะเพราะว่าประเด็นในเรื่องของการลงมติถอดถอนของสนชก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของกระบวนการสภาที่สามารถถอดถอนนักการเมืองได้สำเร็จ
ครับ
และคุณยิ่งลักษณ์เองก็ถือว่าเป็นนักการเมืองเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่ถูกลงมติถอดถอนตามรัฐธรรมนูญถือว่าโดนประเด็นทั้งคดีเรื่องของทางการเมืองไปรวมไปถึงคดีอาญาที่ต้องตามกันต่อ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็เห็นความเคลื่อนไหวที่มีออกมาอย่างต่อเนื่องคุณมนชัยคุณวรินทร์มาศโดยเฉพาะฝากฝั่งของกลุ่มชินวัตรในช่วงหลังจากที่มีการลงมติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณ
ค่ะ
ครับ
พานทองแท้เนี่ยมีการโพสต์ข้อความถ้าจำกันได้โพสต์ข้อความผ่านทาง
ค่ะ
อินสตาแกรมส่วนตัวเป็นข้อความชูกำปั้นมือขวานะคะแล้วก็
อืม
อืม
บอกพร้อมไหมพร้อมพร้อมไหมคนไทย
ค่ะ
ส่วนบุตรสาวคนเล็กของอดีตนายกทักษิณนะคะก็มีการโพสต์ข้อความบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกและคาดว่าจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายเจ็บจนชินขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเราก็รายงานทุกความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องมาเล่าให้ฟัง
ครับ
ค่ะ
อย่างต่อเนื่องจนถึงตอนนี้แล้วค่ะ
ครับแต่ตอนนี้ทุกสายตาทั้งวงการการเมืองรวมไปถึงกระบวนการยุติธรรมต่างๆก็จับจ้องไปที่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรกรณีเรื่องของหนีหรือไม่หนีนอกต่างประเทศเขาว่าหนีนี่หมายถึงไปแล้วไม่กลับมา
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เดินทางปกติต้องแจ้งคสช.ต้อง
ค่ะ
อืม
แจ้งผู้ที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพราะว่าก็จะมีกรณีที่มองเชื่อมโยงกันกับทางพี่ชายก็คือพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรที่
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ไม่ได้กลับมาที่เมืองไทยเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ค่ะดังนั้นนะคะ
ครับ
ปปช.ก็เตือนไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้าหนีเจอหมายจับค่ะ
ครับ